สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ มาเช็คดวงประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็วิธีการเสริมดวงทำยังไงถึงจะให้เฮงให้ปังนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นการดูดวงรวมๆนะคะ ทุกคนไม่ได้เจาะจงไปกับของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เราก็มาเช็คดวงกันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอโบนะคะ แอดไลน์มาได้เลยตามลิงก์นะคะ หรือตามตัวหนังสือที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามดวงของคุณต่อไป หรือมีแนวทางการเสริมดวงอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้คนกดติดตามไว้นะคะ เริ่มจาก การงานก่อนแล้วกันนะคะ การงาน ของ คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวสิ โอ้ ชาวราศีตุล ค่อนข้างที่จะ กดดันมากเลยค่ะ ตกมาเดือนนี้ จริงๆมันพ่วงมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะค่ะ จนถึงเดือนนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มีแต่เรื่องราวเก่าๆเดิมๆ คิดแต่เรื่องเดิมๆ ทำงานแบบเดิมเดิมซ้ำไปซ้ำมาเครียดกดดัน เราจะมีงานเก่ายังไม่พองานใหม่ก็เข้ามาเพิ่มอีกแบบนี้นะคะ จนทำให้เรารู้สึกว่ามันเครียดจังเลย มันกดดันจังเลยอ่ะในเดือนนี้ นะ ก็หาเวลาไปรีแลกซ์บ้างนะคะ ไปเที่ยวออกไปข้างนอกบ้าง สังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะ โอ้เครียดอีกแล้วค่ะ เข้ามา เปิดไพ่มาเครียดถึงสองใบเลย ช่วงกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับกดดันในชีวิตคิดเยอะคิดมาก อืม มันพ่วงมาตั้งแต่ หลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ค่อนข้างที่จะ กดดันตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ผู้ใหญ่ก็พูดแบบนี้ ให้เราทำงานแบบนี้ อยากให้เป็น แบบนี้ คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ นะคะ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลย ต้องปลอบใจตัวเองอยู่ตลอดเลย ทำตัวให้เป็นพระ ไม่ว่าคุณจะกดดันอย่างไรก็ตาม เครียดยังไงก็ตาม แต่ภายนอกสีหน้าคุณต้องนิ่ง สีหน้าคุณต้อง อยู่เป็นปกติให้ได้ คนอื่นต้องไม่รู้ ว่าคุณเครียดแค่ไหน เป็นไพ่พระขึ้นมา แนะนำว่า ชาวราศีตุล นะคะ ปล่อยมันไป ปัญหาต่างๆที่ผ่านมา ปล่อยมันไป เพราะอดีตก็คืออดีต เอาวันนี้ก่อน วันนี้กับปัจจุบันนี้ แล้วค่อยค่อยแก้ปัญหาไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวก็ดีขึ้น นะคะ อ่ะ แสงสว่างมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ คุณมีเกณฑ์การที่จะตกลง กับเพื่อนร่วมงานหรือตกลงเรื่องงานสักอย่าง ว่าจะทำแบบนี้นะ คุยกันแล้ว แล้วมันก็จะไปได้ดีด้วย นะคะ เห็นแสงสว่างมาแล้วล่ะค่ะ หลังจากนี้จะ ทำงานโล่งมากขึ้น โล่งใจมากขึ้น จาก สองสาม เดือนที่ผ่านมาหนักเอาการอยู่เหมือนกัน เดือนนี้ถามว่ายังหนักไหมก็หนักนะ แต่ถ้าช่วงปลายเดือนไปแล้วจะเริ่มมีอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลง นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า อยากทำงานมากขึ้นแล้วล่ะ เพราะก่อนหน้านี้คือแทบไม่อยากจะเอาอะไรเลย นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ดวงของคุณ ดวงเรื่องงานของคุณ แต่มาดู การเงินแล้วกันค่ะ อ่ะ เรื่องงานเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วใช่ไหม มาดูเรื่องการเงิน ของคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ เรื่องการเงินค่ะ ขึ้นมาเตือนแล้ว อืม ราศีตุลค่อนข้างที่จะ หนักทั้งเรื่องงานเรื่องเงินอยู่เหมือนกันนะคะ เดือนนี้ เรื่องเงินค่ะ อย่าให้ใครยืมเด็ดขาด หรืออย่าเพิ่งไปตกลงอะไรเรื่องเงินเงินทองทองทรัพย์สินของมีค่าเลย เสี่ยงที่คุณจะโดนหักหลังได้ง่ายๆ ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันเลย นี่ไงคะ เห็นไพ่ผู้ชายคนนี้ใส่แว่นปกปิด เห็นหน้าผากมีผู้หญิง โป๊เปลือย หมายถึง คน คนหนึ่ง หลังจากนี้ค่ะ จะมาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณ หรือจ้องที่จะเอาเปรียบคุณนั่นแหละค่ะ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ ใครก็ตามมาคุยเรื่องธุรกิจ มาคุยเรื่องงาน หรือจะให้ดอกออกผลอะไรกับคุณในช่วงนี้ พูดร้อยแปดพันเก้ายังไงก็ตาม แต่ขึ้นมาเตือนแล้วล่ะค่ะว่า อย่าไปไว้ใจใคร เพราะเขามีโอกาสที่จะหลอกคุณได้ง่าย แล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะหูเบาได้ง่ายด้วยนะคะ ช่วงนี้ มาดูไพ่ต่อไป อืม แห้งเลยอ่ะ นอกจากเรื่องนี้อะไรที่มันเป็นส่วนเกิน อะไรที่มันเป็นภาระที่ ไม่ได้สำคัญไม่ได้ใหญ่มากคุณตัดออกไปได้เลยค่ะ มีคนช่วยใช้หามาได้แค่ไหนก็มีคนช่วยใช้ ทำงานหนักงานเหนื่อยแค่ไหนได้เงินมาก็ออกไปเพราะมีคนช่วยใช้ ไพ่เบ็ดเกี่ยวปาก ชักจูง ไพ่หอบเงิน ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ โหยหาเงิน ทำงานหนักงานเหนื่อย เพื่อเงินโดยเฉพาะ แต่ อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะ เตือนตั้งแต่แรกยันไพ่ใบสุดท้ายเรื่องเงินว่า ให้ระวังโดนโกง จูงปราบ จูง มีคนจูงไปได้ง่ายๆ ชักชวนไปได้ง่ายๆ หูเบา มีโอกาสที่จะเสี่ยงจะเสียเงินทิ้งเฉยๆ โดนหักหลัง ระวังอย่าไว้ใจใครง่ายๆ เรื่องเงินเงินทองทองขึ้นมาเตือนตั้งแต่ใบแรกยันใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ให้ระวังเลย ต่อมา การงานการเงินความรัก แล้วก็ อ่ะความรักเนาะความรักโอเค ต่อมาเป็นความรักนะคะ ความรักในเดือนนี้คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจะเป็นไงบ้าง ความรักนะคะบุตรบริวารเออบุตรบริวารดีนะคะ บุตรบริวารค่อนข้างที่จะดีได้ใจคุณ หรือใครที่อยากจะตั้งครรภ์มีลูกมีน้องก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะมี ความรัก คือปัญหามันเข้ามาเยอะอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน เดือนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนะคะทำให้คุณไม่อยากจะสนใจเรื่องของความรักเลยอะ คิดเยอะ ระแวงไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะช่วงนี้ นะ ไพ่พระขึ้นมา ความรักไม่ค่อยหวาน คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ก็อยู่ด้วยกันอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นยังไงก็ตามความรักไม่ดีแค่ไหนก็ตาม คนที่มีคู่นะคะมีโอกาสที่จะมีน้องตั้งครรภ์ได้แต่ความรักไม่หวานแต่เรื่องบนเตียงก็ถือโอเค แล้วก็ให้ระวังการโกหก การที่ ปิดบังกันซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง แอบแอบซ่อนๆให้ระวัง เรื่องทรัพย์สินก็ตามเรื่องทรัพย์สินด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่อีกคนหนึ่งอาจจะปิดบังคุณ นะคะ ส่วนคนที่โสด มีคนอายุน้อยเข้ามาค่ะ เข้ามาแบบ ตอนที่ไม่มีก็ไม่มีเลยโสดเหงา แต่ตอนที่มีก็เข้ามาแบบสองทางให้ได้เลือกอะไรเงี้ยเหมือนสวยสวยเลือกได้ แต่ถามว่าคุณสนใจมากไหมเอาจริงๆคุณก็อาจจะมีมองบ้างสนใจบ้างแต่คุณดีหน่อยที่มีสติที่ไม่หลงไหลไปกับภายนอกหลงไหลไปกับคารม คุณก็ยังแบบดูไปเรื่อยๆฉันก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะแต่ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณดูไปเรื่อยๆเพราะว่า มันจะมีคนหนึ่งที่เข้ามาดีอีกคนหนึ่งเข้ามาไม่ดี หวัง ผลประโยชน์กับคุณนะคะ ในระหว่างนี้มีโอกาสที่จะเจอคนที่จริงใจกับคุณอยู่นะ ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าคนดีก็มีคนไม่ดีก็มี นะคะ อ่ะ คนเก่าๆก็มีคนใหม่ๆก็มา <laughs> นะคะ โอเค สำหรับ เรื่องความรัก ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมามาดูโชคลาภค่ะ โชคลาภจะเป็นยังไง จะมีหรือเปล่า นะคะ โชคลาภนี่ มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ในบ้านคุณหรือ ถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ มองว่าอาจจะเป็นซื้อกับคนที่พิการ นะคะ อันนี้คุณอาจจะมีโชคลาภกับคนแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะ มีโชค ไม่อยากจะเสี่ยง ไม่อยากจะอะไรหรอก นะ ช่างมันเถอะ อ่ะจริง ไพ่ก็บอกว่าช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก อยู่ในโลกของคุณไป หาเงินหาทองไป ช่วงนี้คนคุณคิดเยอะเหลือเกิน คงจะกดดันเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ โดยเฉพาะเรื่องความรักก็ด้วยเช่นกัน ขี้เกียจนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ ไม่อยากเล่นหวย ไม่อยากทำงาน ไม่อยากอะไรทั้งนั้น เออ ไม่อยากสนใจเลยดีกว่า ถามว่ามีหรือเปล่าอะโชคลาภเอาจริงๆ อืม ไม่ ไม่ต้องเสี่ยงนะ <laughs> ถูกแล้ว ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องไปเล่น ไม่ต้องไปอะไรหรอกค่ะ ถูกแล้วค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะ ได้มาแล้วก็เสียไป นะคะ ไม่คุ้ม อืม ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเสริมดวงกันดีกว่า ว่าเสริมดวง จะเสริมดวงแบบไหน จะทำบุญกับอะไร ไปไหว้เทพอะไร นะคะ ถึงจะทำให้ ทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณทั้งผ่านมาแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้ามา ดีขึ้นเฮงปัง นะคะ เสริมดวงแบบไหนบ้างดูสิ เสริมดวงแบบไหน เท่าที่ดูแล้วค่ะ คนที่ พาดวงของคุณปังเฮงได้นี่มาจากผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้หรือเป็นคุณแม่คุณก็ได้ค่ะ ผู้หญิง ไปไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์พญานาคค่ะ ทุกสายทุก พระองค์เลยนะคะ ที่เป็นพญานาคโดยเฉพาะองค์สีดำ ออกแดงๆดำๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะฝันหน่อย อันนี้ไพ่ ไพ่เล็ดลอดออกมา ไปไหว้องค์พระแม่ลักษมี พระแม่ ไป ไปไหว้องค์พระแม่ลักษมี พระแม่กาลีหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ พระแม่อุมา นะคะ หรือ ย่านาค แม่นาค นะคะ ท่านจะให้โชคลาภคุณ จะพาคุณปังคุณเฮง เสริมดวงให้กับคุณ แล้วก็เรื่อง ยวดยานพาหนะ นะคะ ไหว้แม่ย่านาง ไหว้รถไหว้เรือ สี เสริมดวงของคุณคือสีส้มแล้วก็สีขาวนะคะช่วงนี้ ส้มขาวเหลืองค่ะ นี่แหละคือสีประจำ สีที่พาเฮง นะคะ ทำบุญกับคุณแม่ค่ะ คุณยายหรือกับผู้หญิงนะคะที่จะพาคุณเฮงคุณปังได้ นะคะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ ดวงของชาวราศีตุลนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเช็คดวงกับหมอโบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเผื่อครั้งต่อไปหมอโบจะทำนายดวงแบบไหนอีกหรือมีวิธีการเสริมดวงยังไงอีกเพื่อที่จะให้ดวงคุณเฮงคุณปังนะคะกดติดตามไว้เลยหรือกดติดตามทางเพจ Facebook ได้นะคะจะมีทั้งทำนายดวงไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะไปพูดคุยกันได้หรือแม้แต่ วิธีการเสริมดวงที่เป็นตัวหนังสือนะคะก็ไปกดติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมอโบก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ